เขามีมาให้ทุกห้องนะ
ทำอะไรครับเนี่ย
อ่านหนังสือญี่ปุ่น
โอ้โห
อ่านหนังสือญี่ปุ่นเป็นไงล่ะไกด์ศึกษาดูว่า
ที่
เขามีไอ้พวก โน่นนี่นั่นให้หยิบตรงเนี้ยจ้ะ
แล้วเก็บได้หมดเลย
ฮะไปหยิบ
ลิ้นชัก ในลิ้นชักมันจะมีเหมือนกับไอ้พวกแปรงสีฟัน
อะไร เออเออให้เราหยิบใช่ใช่ใช่
พวก
เฮ้ย
เดี๋ยวเราต้องหยิบเลยใช่ไหม
แม่
โทนเนอร์อะไรเงี้ย
หรือว่ารอ
เจอแพนกวินด้วย
รอก่อนก็ได้ครับ
เจอแพนกวินด้วย
ครับ เหรอมีเพนกวินด้วยอ่ะ
มานี่สิ
สีนี่มันอะไรอ่ะ
แม่จะใช้เป็น
เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะโหตาย
อืมฉีด อืม แล้วนี่อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ที่โกนหนวดแม่
ย่า
สีเหลืองนี่มันอ่านว่าอะไรอ่ะหนูมองไม่เห็น
ที่จะดู
มองไม่เห็นต้องไปใกล้
ใกล้หนูก็มองไม่เห็น ตายตาย มันมีเหมือนกับพวก makeup ไอ้ที่ลบ makeup อะไรอย่างเงี้ยข้างบนอ่ะเนี่ยข้างบนมันจะเป็นชั้นหนึ่งมันจะเป็นโทนเนอร์เมคอัพรีมูเวอร์
นี่สบู่หรืออะไร
face wash
อืม นี่อะไรอ่ะหวีหวี
ชั้นสอง ชั้นสองเป็น shower cap lady set hair brush ชั้นสามอ่ะเป็น toothbrush ชั้นสามเป็นแปรงสีฟัน
อืมอืม
แล้วก็พวกผ้า
เช็ดหน้า
ก็ green tea
แล้วก็หวี แล้วนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อผ้าอย่างเงี้ยเหรอ ก็นี่ไงก็เห็นแล้ว
ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าเช็ด
แบบเวลาแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
หนูไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็นคำว่าผ้าเช็ดอะ
นี่ไง นี่ไง body towel ใช่
body towel อ๋อ
ทุกคนตอนนี้มาญี่ปุ่น
ครับ
แล้วตอนนี้เราจะมารีวิวกันว่าห้องเป็นยังไง
ครับ ไปเป็นไงครับ
อันนี้คือจะมีก๊อก อันนี้คือห้องน้ำแต่มีคนเข้า
เอาไว้ อ๋อเหรอครับ
เนี่ย
มีแคตตี้ว้ายแคตตี้เข้าอยู่ ไหนนี่ใต้ก๊อกใต้ก๊อกมีอะไรด้วยเนี่ยลูก
นี่ เดี๋ยวครับ โอเค
ใต้ก๊อกมีไมโครเวฟ
เดี๋ยวเราเปิดให้
ใต้ก๊อกมีไมโครเวฟเขามีไมโครเวฟให้สิ
ไม่มีอะไร
มีไมโครเวฟ
นะครับอันนี้
ข้างบนมีที่เก็บของ
ใช่ครับและตรงนี้จะมีห้องน้ำครับ
อันนี้มีกระจกเท้า
ตรงนี้มีห้องน้ำ
ไหนไหนไหน
ไปจะมาเป็นโอ่ง
โอ่งอีกแล้วเขาเรียกอ่าง
ไม่ใช่บอ
<laughs> บอยแล้วเขาเรียกอ่าง
ไม่เอาลงเข้าไปได้เหรอ
ได้ก็จะลึกๆหน่อยนะลูก เพราะว่าญี่ปุ่นที่มันแคบ
เอาไว้สำหรับเก็บน้ำ
ที่ญี่ปุ่นจะลึก
เราเข้าไปยังไงจะมา
ได้ อ๋อนี่เขาก็มี
เดี๋ยวทุกคนผมจะลองเข้าไปนะครับ
ครับ
แม่อันนี้หนูนั่งไม่ได้แม่ถ้านั่งนะจะจุ่มเข้าไป
เออมันแคบมันตื้นมันลึกนะมันลึก มันลึก อันนี้ผ้าเช็ดเท้า
พี่สวัสดี ทุกคน
มีอ่าง อย่าเพิ่งเปิดนะครับ
shower
shower อ๋อมีผ้าขนหนูอยู่ข้างบน นะ
ใช่เห็นละเห็นละ ทุกคนเราจะออก
อันนี้มีอุ่นทุกใบเปล่า อันนี้แบบธรรมดา ใช่ไหม
ดูหนูดิ
รีโมทเปิดปิดไฟด้วย
ครับ
ทุกคนถ้าเปลี่ยนห้องน้ำจะเปิดอันนี้
มีรีโมทเปิดปิดไฟ
ครับ
โอเครีวิว รีโมทปิดไฟถ้าเปิดตรงนี้ถ้าปิดตรงถ้ากดข้างล่างจะปิด กดตรงนี้ปิด
ไหนไหน
มาเดินเดินลงมาข้างล่าง อ่ะกดตรงข้างล่างจะปิด
เออ
ปิด
ไม่ใช่กดตรงข้างล่างนี้ โอ
โอ้ย้เอาค่อยๆปิด
ยเปิดกดตรงกลางจะเปิด
ก็ดู
โอ
อ่าโอเค
้ ว้า
ทุกคน
ไปไปไป
อันนี้ก็มี
แล้วตรงนี้ก็มีเตียง
โอ้ตรงนี้ก็มีเตียง อือหือ
ทุกคน
ครับ
ไม่เชื่อตรงนี้มีโต๊ะอี้ด้วย
โต๊ะอี้
โซฟา
จะโต๊ะหรือจะเก้าอี้โต๊ะอี้เลยทีเดียว
โซฟา โซฟา
มีโซฟาเด็กด้วย อันนั้นที่เก็บของ
มีโลสมัยโบราณด้วยนะ
เหรอครับโอ้ใช่ใช่ใช่รูปสมัยโบราณ อันนั้นที่เก็บของครับพี่
อืม
อันนี้ที่เก็บของให้ว่า
ทุกเราบอกจะลงมาดูนะครับ
อืม
อ่าครับ
ข้างล่างมีที่เก็บของอยู่
ครับ
นี่ ทุกคน
ครับ ที่วัดที่นอนละ ลูกที่นอนดิ้น อ่า
แล้วตรงนี้ก็มีเก้าอี้
แต่ตู้เย็นไม่มีน้ำนะครับ
ตรงนี้ก็มีเก้าอี้เฉย
อืมไม่มี
ครับ
ๆทุกคน
เขาเรียกเก้าอี้เรียกเก้าอี้
แต่เมื่อกี้ออกก่อนเมื่อกี้ออกก่อนลากไปใหม่ดิลูก
เดี๋ยวจัดตัวเอง
นะ
เดี๋ยวจัดปุกกี้ ในตู้เย็นไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
หรือเขาไม่ให้น้ำนะหรือเขาไปเอาตรงไหนเนี่ย
เอาตรงนี้คือเหยียบผมเองอันนี้เหยียบที่หมดของดัดดี้
เออ ครับ อันนี้มี
แล้วตรงนี้ก็จะเปิดได้นะ
เออเอาไว้เผื่อทำงานใช่ไหมครับ อย่ากดเล่นนะเดี๋ยวพี่เขาขึ้นมานะ
ตุ๊ด
อันนี้มีอะไรให้ด้วยไดร์เป่าผม
เฮ้ยทำไมมันไล่เสียงอะไรด้วย
บางสิครับลูก
ไล่เสียงอะไรด้วย
วางเลยครับ อันนี้มีไดร์เป่าผม มีเมนู มีทิชชู่
มีเจอหนังสือด้วย
มีแก้ว
แล้วผมมีหนังสือญี่ปุ่นภาษาไทย
มีกา ญี่ปุ่นภาษาไทยไหน
หนังสือญี่ปุ่นภาษาไทย
Travel Guide Travel Guide จะไปเที่ยวไหนนะครับ
ญี่ปุ่น ตอนนี้ผมอยู่ญี่ปุ่น
ครับ ใช่ครับรู้แล้วครับอันนี้มีอะไรนี่มีกระติกน้ำ อันนี้มีเครื่อง
โอ้มันแถมมันมีเมนูหรือเปล่า
ภาษาญี่ปุ่นก็อ่านไม่ออกค่ะด้วย
ทุกคนอันนี้จะมีช้อนด้วยนะ
น่าจะเครื่องฟอกอากาศหรือเปล่า
จะมีช้อนด้วยนะ
ครับ
จะเครื่อง
อันนี้อะไรไม้แขวนเสื้อ ตรงนี้เลย
ตรงนี้มีแก้วด้วย
อันนี้แปรง
แล้วทุกคน
ครับ
เราเจอนี่เลย
หรอชาเขียวหรือเปล่านะ ใช่ชาเขียวไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปหาขนมกินกันก่อนโอเคไหม
แมว
เมื่อกี้ใส่รองเท้าไปกินไหม
เราก็จะได้นอนทีเดียว
ไม่กิน
อ้าวเราจะลงข้างล่างไหม
แมว
อ้าวเราได้ที่กับ
งั้นโบกี้อยู่คนเดียวนะครับ โอเคไหม
เอาไหม
ได้อยู่
จบการรีวิวไหมโบกี้อยู่คนเดียวเดี๋ยวแม่กับ daddy ลงไปซื้อขนมโอเคไหม
ได้เหรอ
โอเคไหม
ได้เหรอ
เปล่าไปซื้อนมกินด้วยเราชอบหิวนม
ไป
ไป
จะได้ซื้อน้ำมาเผื่อใส่ตู้เย็นด้วย
โอเคนะ
ไม่โอเค
ไม่โอเค นี่จบการรีวิวยังครับเนี่ย
ยังไม่จบ
ยังไม่จบด้วยหรอ จะจบตอนไหนครับเนี่ย
ตรงนี้มีนี่ได้
มีอะไรครับมันคืออะไรครับ เรียกว่า
เฮ้ย
เขาตั้งนาฬิกาไว้โบกี้ทำอะไรครับ
กดนี่
ตั้งนาฬิกาถูกไหม
พรุ่งนี้จะตื่นกี่โมง
เดี๋ยวค่อยตั้งครับไปลูกป่ะ ไปยังครับ
ไปก็ได้
ไป
ใส่รองเท้าก่อนต้องใส่ผ้าใบ
จบการรีวิวนะครับ โอเค